วันนี้ผมจะมาบอกว่าใน 1 วันของ Ragnarok Online Origin คุณควรจะทำอะไรบ้างนะครับ ก็เรื่องของตัวโค้ดฟรีต่างๆ ว่าสามารถรับได้จากไหนนะครับ โดยมากก็เนี่ยคุณสามารถรับได้จากทาง Discord นะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มด้วยการบอกเรื่องเอาโค้ดก่อนนะครับ เพื่อที่พวกคุณน่าจะเป็นเหตุผลหลักที่เข้ามาที่คลิปนี้ฉะนั้นก็เดี๋ยวไปดูเรื่องโค้ดกันก่อนจะอยู่ที่ Discord นะครับ จริงๆ ลิงก์เข้า Discord เนี่ยไม่ใช่ Discord ของผมนะครับ เป็น Discord Community ของตัว Ragnarok Online Origin นะครับ จริงๆที่ Description มันมีเนาะก็เดี๋ยวไปกดที่ Description ก็ได้ หรือว่าจะกดผ่านตัวเกมก็ได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ Download เกมนะครับก็มีลิงก์ Download ให้เรียบร้อยนะครับโหลดที่ลิงก์นะครับไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชัน PC หรือว่าเป็นเวอร์ชันที่คุณเล่นในมือถือก็ตาม มือถือเนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งหมดทุกแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็น Play Store App Store Huawei หรือว่าจะเป็น Oppo ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นก็คุณจะโหลดในช่องทางไหน คุณสามารถกดที่ลิงก์ได้เลยครับ ถ้าเป็นมือถือกดที่มือถือ ถ้าเป็นคอมกดที่คอมครับ เกมนี้เป็นเกม cross server นะครับ ฉะนั้นสามารถเล่นด้วยกันหมดได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมเองเล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์ Prontera 4ครับ อ่ะ มาดูเรื่องตัวของแจกกันนะครับ เวลาคุณจะรับของแจกเนี่ยให้คุณกดเข้ามาที่ reward นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้คุณกดมาที่ตัว redeem gift ครับ แต่ก่อนจะไปคุยเรื่อง redeem gift ก็คือคุณเอาโค้ดมาวางกันนะครับ ไปดูที่ survey กันก่อนครับ ตัว survey เนี่ยคือจะให้คุณทำแบบสอบถามนะครับ แล้วคุณก็จะได้ตัวเพชรอันนี้นะครับ 150 เพชรนะ แล้วก็จะได้เป็นตั๋วกาชา ตัวสัตว์เลี้ยงนะครับ เป็นเวอร์ชัน High End นะครับ สามารถได้ถึงระดับ S ก็ไปลุ้นเอาแล้วกันว่าจะได้ระดับไหนนะเลเวล22 ถึงจะสามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็จะมีตั๋วกาชานี้อีกใบหนึ่งนั่นเองครับ ต่อไปคือแล้วคุณจะไปที่ Discord Server ยังไงแบบที่ไม่กดลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้นะครับ ก็กดที่นี่ครับ กดที่ Community ครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีเข้าร่วมกลุ่มเมื่อมีรางวัล อันนี้คือเขาจะให้เราผูกมัดกับตัว Discord นะครับ แล้วก็จะได้เป็นเพชร 200 เพชร แล้วก็เป็นตั๋วกาชาสำหรับสุ่มสัตว์เลี้ยงแบบทอง 1 ครั้งนะครับ ใครที่จะเล่น ID นี้เป็น ID หลักไปเลยเนี่ย และจะผูกกับ Discord ก็ไปกดผูกได้เลยนะครับ ส่วนตัว Event Calendar เนี่ยสามารถพาคุณไปยัง Discord ได้ครับ คุณก็กดไปยัง Discord ปัง ผูกบัญชีได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นแล้วคุณก็กดไปนะครับ หรือถ้าใครยังไม่สะดวกยังไม่อยากผูกเนี่ยไม่เป็นไรครับ มีลิงก์เข้า Discord อยู่ที่ description คุณก็กดตรงนั้นได้เลยนะ หลังจากที่คุณได้ลิงก์เข้า Discord คุณกดเข้ามาแล้วนะครับเขาจะมีให้คุณกดยืนยันมาถึงคุณอยู่ที่หน้า start นี่แหละครับให้คุณกดที่ตรงนี้ครับผม1ที่1คลิกนั่นเองครับ แล้วนั้นเนี่ยให้คุณกดสักหนึ่งอันในนี้ครับก็ของผมผมกดเป็น YouTube เนาะกดไปเนี่ยเขาก็จะพาคุณไปยังหน้า YouTube ของเขานั่นแหละครับแบบนี้ สะดวกก็ไปกดติดตามไว้นะครับ เมื่อคุณกดครบทุกอย่างแล้วนะครับ ให้คุณกลิ้งลงมาด้านล่างเล็กน้อยนะครับ คุณจะเจอตัว Newcomer Gift ครับ คุณกดมาเลยนะครับ แล้วจากนั้นให้คุณกดที่รูปของขวัญครับ แล้วก็จะมีตัว Mio Cafa เป็นคนตอบคุณนะครับ โค้ดอันนี้อย่าไปให้ใครเห็นนะครับ เพราะว่ากดรับได้แค่ครั้งเดียว คุณก็ Copy โค้ดนี้แล้วเอาไปวางครับ ก็ Copy ให้เรียบร้อย เสร็จแล้วคุณก็กลิ้งกลับมาข้างบนครับ แล้วมาเลือกตรงอัปเดตจะมี Gift Code อยู่นะครับ ก็ Gift Code ณตอนนี้นะครับ ก็จะมีอันที่ 1 คืออันนี้ครับ ROO Launch อันนี้นะครับ ได้ของตามนี้เลยนะครับแล้วก็ข้างล่างอันนี้ผมยังไม่ได้กรอกเลยนะครับเขาเพิ่งประกาศเมื่อตอน4 โมงเย็นนะครับผมแอบไปนอนมาเดี๋ยวผมจะกดรับให้ดูในหน้ารับของแล้วกันครับว่าจะรับยังไงแล้วได้อะไรนะเหมือนเดิมกดที่ Reward ครับกลิ้งลงมาด้านล่างครับกดที่ Redeem Gift ครับคุณเอาที่คุณ Copy มาวางคุณก็กดปั้มก็จะได้ของเข้ามาที่คลังจดหมายคุณแค่นั้นเองครับง่ายๆครับโอเคพอคุณกดครบทุกอันแล้วรับของที่ไหนครับคุณไปที่ shop นะครับแล้วก็จะมีรูปจดหมายตรงนี้คุณคลิกเข้าไปเลยปั๊มแล้วก็เนี่ยครับของที่คุณจะได้โอ้ร่ำรวยเงินทองกันเลยทีเดียวแม่มันต้องมีกดกาชากันแบบเล็กๆแล้วไหมกดรับทั้งหมดไปเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลาไปอันนี้เปิดไปได้เลยนะครับพวกกระเป๋าเงินไม่มีความจำเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปกดกาชาหน่อยแล้วกันแม่สำหรับตัวกาชาสัตว์เลี้ยงนะครับก็คุณก็สามารถกดเปิดได้เลยนะครับคุณก็กดที่เครื่องหมายนี้มาก่อนปุ๊บนะครับแล้วก็จะมีสัญลักษณ์เพชรอยู่ตรงนี้นะครับคุณกดเข้ามาเลยนะครับแล้วคุณก็กดที่ summon นะครับอันบนเนี่ยจะเป็นตั๋วแบบที่ไม่ใช่ตั๋ว High End นะครับเป็น normal อันล่างจะเป็นแบบ High End Legendary นะครับก็กดไปได้เลยตามที่คุณมีนะครับเดี๋ยวผมกด normal ก่อนละกันติดไป ไหนดูสิฮัลโหลถ้าเป็นแค่ม่วงเนี่ยก็คือได้ไม่ถึง A นะครับเต็มที่คือ B นะครับแต่ว่าเราได้เศษตัวใหญ่นะโอเคถือว่าดวงใช้ได้อยู่เหมือนกันนะคือกดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้ครับกดไปเถอะครับเจ้าผม ครับขอบคุณมากครับนะก็คือได้ B คือสูงสุดเนาะคือมูนะนะครับ อีกใบกดไปเลยเราเป็นคนสะอาดสะอาดอยู่แล้วยังไงกดต้องกดให้เกลี้ยงครับทองไหมไม่ทองอดสำหรับเรื่องการกดกาชาเนี่ยมันจะมีเรื่องรายการโปรดอยู่นะครับให้คุณเลือกใส่ตัวที่คุณตั้งใจอยากจะได้ไว้นะครับเนาะมันจะมีโอกาสที่จะได้มากขึ้นนั่นเองครับมีหมดทั้ง normal แล้วก็ legendary เลยนะครับทีนี้มากด legendary กันครับไปผมสัมผัสได้ถึงความไม่เกลือของ ฮะ ทำไมผมเกลือขนาดนี้ครับเนี่ยทองมาไม่ทองเรียบร้อยสวัสดีมิลลี่เอ๊มันได้ยากหรือว่าผมดวงไม่ดีนะ น่าจะไปที่ดวงผมขนาดจังหวะนี้ ไอ้ยา ทองเถอะพี่ขอร้องได้โปรดโอเค หมดตัวส่วนเรื่องการันตีนะครับจะอยู่ที่120คุณจะได้ตัวระดับ S แน่ๆ1ตัวนะครับนี่นะครับแล้วก็ระดับ A เนี่ยแน่ๆที่60นั่นเองครับส่วนไอ้ที่เห็นผมเมื่อกี้นี้อย่าแซวครับผมก็ซึมเป็นโอเคเรื่องของรางวัลหมดแล้วทีนี้เราจะรู้ได้ไงวันๆเราต้องทำอะไรบ้างอย่างที่1คือ Daily Quest ครับเราต้องเล่นให้หมดทุกอันนะครับอย่าให้ตั๋วมีหลงเหลือนะครับก็เล่นๆไปเถอะครับไม่ต้องไปสนใจเอาเป็นว่าเล่นๆไปเถอะครับหน้าที่คุณคือเล่นก็เล่นๆไปนะครับแค่นั้นแหละครับให้มันสำเร็จให้หมดนะครับส่วนนี้ผมไม่มีตั๋วผมก็ไม่รู้ทำไมยังงงๆอยู่เหมือนกันนะครับต่อไปก็คือไปที่อีเวนต์ครับผมจะมีสิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำให้ครบดังนี้ครับอย่างที่1ก็คือ Field Battle ครับ Field Battle เนี่ยคือเวลาคุณไปเก็บเลเวลนั่นแหละครับพอเก็บเลเวลคุณก็จะได้ EXP แต่ว่าเกมนี้สามารถฟาร์มได้แค่150 นาทีนะครับซึ่งผมแนะนำว่าคุณควรจะเข้ามาที่ RO Shop ก่อนนะครับ RO Shop นะหลังจากนั้นเนี่ยคุณกดที่ Diamond Shop ครับแล้วก็คุณก็มาซื้อในไอเทมใช้งานครับแล้วคุณก็มาเลือกตัว Battle Accelerate Candy ครับตัวนี้จะทำให้ เวลาที่คุณกินลูกอมไปอะฮะในวันนั้นๆของคุณนะครับคุณจะสามารถได้ EXP เป็น 2 เท่าแล้วก็ drop เป็น 2 เท่าครับมันไม่แพงนะครับตกวันละ 20 diamond ซึ่งมันแจกเยอะมากนี่ผมยังไม่ได้เติม diamond ไปเลยนะครับ จริงๆผมมีเติมไปก็คือ เติมพรีเมียมกับ 39 บาทที่ได้บัฟเฟตจูเนียร์มานะครับพอดีเห็นแล้วมันคุ้มเหลือเกินฉะนั้นอันนี้ก็แนะนำว่าควรจะซื้อเลยนะครับสัปดาห์หนึ่งซื้อได้แค่ 7 ครั้งไม่ต้องดองนะครับอันนึงมันใช้ได้หมดทั้งวันนะครับก็คือคุณกินปุ๊บมันจะอยู่ยาวจนถึงตี 5ของวันนั้นๆนั่นแหละครับฉะนั้นใช้ได้เลยนะครับเต็มที่ส่วนเรื่องไปหลอมรวมเดี๋ยวไว้วันถัดๆไปมันเปิดคอนเทนต์ใครว่ากันแล้วจะคุณฟาร์มครบแล้วที่ Field Battle นะครับคุณจะมีเรื่องกังวลอยู่หนึ่งอย่างคือพี่เลเวลผมไม่ขึ้นโอเคคุณมาดูตรงนี้ครับคุณเห็นหลอด EXP ของผมใช่ไหมครับมันโดนน้ำกลืนเล็กน้อยอาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดนี่หลอด EXP ผมใช่ไหมครับอันนี้หลอด job ผมนะครับคือวันนี้ cap อยู่ที่38จริงๆคุณอาจจะเห็นคลิปนี้วันถัดไปคือมันก็ขยาย cap เกิน38ไปแล้วนะครับคุณกดขึ้นมาตรงนี้ได้เลยครับคุณจะเห็นว่าเขาจะมีบอกอยู่ว่าเนี่ย EXP เรานะได้เกินมา 337,227 พรุ่งนี้เดี๋ยวเขาบวกเข้าไปให้ครับส่วนอันที่มันไม่ได้มีข้างหน้าและข้างหลังขีดๆแบบนี้แสดงว่ามันยังไม่ถึงระยะเวลาตันนั่นเองครับฉะนั้นไม่ต้องกังวลครับเดี๋ยวมันได้คืนเองนะไม่ต้องกังวลครับเกินก็ฟาร์มไปเถอะครับตราบใดที่เลเวลมันยังไม่ตันแบบตันจริงๆนะครับต่อไปคือตัว Daily Quest ครับ Daily Quest เนี่ยผมทำไปแล้ว60เขาเขียนทับ80ผมยังงงอยู่เอาแบบว่าผมสำเร็จแล้วก็แล้วกันครับส่วนตัว Demon Treasure นะครับคุณก็กดไปได้เลยพอดีผมเล่นไปแล้วใน stream เนาะคุณก็กดไปทันทีจากตรงนี้ได้นะครับจริงๆเกมนี้มันสามารถกดไปทันทีได้เลยนะครับทุกอันฉะนั้นก็กดไปได้เลยแบบง่ายๆไม่มีปัญหาอะไรครับ Elite Monster ตรงนี้ก็ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปดูแล้วกันว่าหน้าตามเป็นยังไงเนาะคุณก็กดไปเลยครับมันก็จะวิ่งไปงัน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 นี่ครับคุณจะมาถึงตรงนี้ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดพื้นที่ที่เขาจะให้เรามาหักไม้ผีแล้วก็มาฆ่าพวก Elite Boss กันนะครับอ่ะคุณมาที่ตรงนี้นะครับกดที่ป้ายคุณจะเห็นว่า อันตรายอนุญาตให้ใช้ Dead Branch และ Bloody Branch อัญเชิญ Elite Monster และ Mini Monster ในบริเวณนี้เพื่อป้องกันการทำร้ายผู้บริสุทธิ์และการสูญเสียที่ไม่จำเป็นก่อนที่จะใช้โปรดอยู่ให้ห่างจากฝูงชนนั่นแหละครับของผมวันนี้ตีไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมขึ้น footage ให้ดูแล้วกันก็จะเห็นว่าซัดกันนัวเลยครับตอนอยู่ที่ footage นะครับก็ตีตีกันอีลุงตรงนังเลยฮะก็วิธีการเล่นง่ายๆก็คือคุณกดต่อสู้อัตโนมัติทิ้งไว้ครับแล้วเดี๋ยวจะมีการตีอยู่แถวๆนั่นเองนั่นแหละครับเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาหักไม้ผีกันคุณมีไม้ผีคุณก็มาหักตรงนี้ก็แล้วกันครับจะได้ช่วยเพื่อนๆให้สามารถได้ตัวอีเวนต์ตรงนี้ให้มันครบๆไปนะครับที่ต่อไปคือ Alfheim ครับ Alfheim ก็กดไปเลยนะครับเขาจะพามาที่หน้านี้นะครับผมคุณก็เล่นไปตามด่านที่มีนี่แหละครับผมเล่นไปแค่3เนาะจริงๆมันไปได้อีกแหละแต่ผมยังไม่ได้เล่นนะครับก็ดู footage ตอนที่ตีแล้วกันครับไม่มีอะไรเลยนะมันชิวๆคุณนะแค่ผมมาแล้วก็กระทืบปัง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 เอาแบบว่าคุณใส่สัตว์เลี้ยงคุณให้ครบ4ตัวแล้วกันแต่ไม่จำเป็นต้องอัพ4ตัวนะครับเอาแค่ตัวที่คุณใช้อัพที่เหลือยังไม่ต้องอัพครับสัตว์เลี้ยงจะอัพได้เลเวลสูงสุดที่เลเวลของเราณปัจจุบันนะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยคุณจะได้รางวัลผ่านด่านข้างล่างตรงนี้หมดเลยครับแล้วก็รับรางวัลจากการกวาดล้างแนวนี้เงียบเดี๋ยวผมค่อยมาเล่นต่อเท่ากับต่อไปเราจะเหลือแค่ MVP กับตัว mini boss ครับ mini boss เนี่ยพอคุณกดมานะครับเขาจะไม่บอกว่าตัวไหนอยู่ตรงไหนเป๊ะๆเขาจะบอกแค่ว่าอยู่ที่ map ตรงไหนกดที่ที่อยู่ได้เลยครับตรงนี้ แค่นั้นเองครับถ้าคุณสะดวกคุณก็ไปวิ่งหาเอาแล้วกันเซ่อๆนะฮะ แต่ผมบอกก่อนเลยผมโดน Vocal ตบตายตั้งแต่ตอนเลเวลแรกๆครับผมซึมเลยครับผมอยากล้างแค้นมากผมไม่รู้มันอยู่ไหนส่วน MVP มีเวลาบอกเช่นเดียวกันครับคุณกดเลยปั๊บนะครับจะมีบอกว่าเฮ้ย MVP ตัวไหนจะเกิดเมื่อไหร่อย่างตอนเนี้ย Bowling Island นะครับใกล้จะเกิดแล้วนะครับถ้าคุณอยากจะไปก็กดไว้นี่ แล้วเดี๋ยวคุณก็ ดูว่าเฮ้ยเราจะได้อะไรบ้างจากการที่เรามีอันดับอยู่ในนี้นะก็เราก็ไปดูครับแล้วก็ไปนัดตี้นัดแก๊งกันล่าบอสได้นะครับก็เข้ามาใน community ของผมก็ได้ครับ Discord ของผมนะครับก็เดี๋ยวอนาคตคงจะมีมานัดหมายตีวงตีบอสกันแต่คนตีอาจจะไม่ให้ผมนะเพราะว่าผมจะมีน้องอีกคนหนึ่งคอยช่วยเล่นนะครับเพราะว่าผมเล่นหลายเกมผมเล่นไม่ทันเพื่อที่คุณจะได้มาแล้วก็ได้ของรางวัลด้วยกันโดยพร้อมเพรียงนะครับตามนั่นแหละครับสะดวกก็ไปตีซะนะครับส่วนในพวกนี้มัน refresh แล้วแปลว่าคุณตีมันได้แล้วแต่ครับถ้ามันตีได้เขาไปตีกันหมดแล้วแหละครับเอาว่าสะดวกก็ไปตีแล้วกันครับ MVP ของเกมนี้นะครับบอกไว้ก่อนนะดีมากๆนะครับเขาไม่ได้นับเฉพาะคนที่ทำ damage อย่างเดียวนะครับเขานับคนที่เป็นคนแทงด้วยคนที่เป็นคน heal ด้วยฉะนั้นถ้าคุณไม่ได้เล่นเป็นสาย damage ไม่ต้องกลัวว่าคุณจะไม่ได้ MVP ครับทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดคุณมีโอกาสได้ MVP ทั้งนั้นครับสู้ๆนะครับทุกคน หมวกน่ารักมากเลยสำหรับตัวอีเวนต์นะครับจะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ครับส่วนวันเสาร์อาทิตย์จะเป็นปาร์ตี้สุดสัปดาห์กับทีมปาร์ตี้ครับส่วน 2 ทุ่มครึ่งเนี่ยก็จะเป็นอีเวนต์อื่นๆครับอย่างวันจันทร์จะเป็น Extreme Challenge อังคารจะเป็น Time Space Abnormality วันพุธจะเป็น Team Deathmatch พฤหัสจะเป็น Guild Expedition นะครับ ศุกร์จะเป็น Time Space อีกแล้วแล้วก็เสาร์จะเป็น Time Space อีกแล้วแล้วก็วันอาทิตย์จะเป็น Guild Expedition นะครับก็หมายความว่าคุณควรจะมาเล่นเกมประมาณช่วงทุ่มกว่าๆนะครับจนจบอีเวนต์ของช่วง2 ทุ่มครึ่งครับของทุกๆวันเพราะว่ามีอีเวนต์ให้คุณเล่นทุกวันเลยนะครับจะได้เข้าถึงทรัพยากรที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองสำหรับส่วนของอีเวนต์นะต่อไปจะเป็น Festival Event ครับ Festival Event คุณกดเข้ามานะครับก็จะมีให้คุณรับของรางวัลจากจำนวนนาทีที่คุณ active ในเกมนี้ครับออนไลน์ครบทุกวันแล้วคุณมาดูที่ออนไลน์สะสมต่อได้ครับออนไลน์สะสมก็จะมีบอกว่าคุณไปถึงกี่ชั่วโมงแล้วแล้วคุณก็มารับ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 ไปก็แล้วกันนะครับออนไลน์สะสมก็จะมีตามนี้นะครับคุณก็มารับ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 เอาแล้วกันนะครับก็คุณเล่นไปกี่ชั่วโมงก็ตามนั้นนั่นแหละครับต่อไปจะเป็นตัว Carnival ครับ Carnival จะเป็นอีเวนต์ทอยลูกเต๋าครับก็คือคุณก็ทำสิ่งที่เขาบอกให้คุณทำนะครับพอคุณทำสำเร็จเรียบร้อยเนี่ยคุณก็จะได้ตัวลูกเต๋ามาหรือว่าได้เป็นของมายกตัวอย่างเช่นนะครับผมไปเล่นตัว Off High ถึงเลเวล20อย่างเงี้ยครับผมก็จะได้ตัว Spirit Deal มานะครับถ้าเกิดว่าผมไปอัพสัตว์เลี้ยงระดับ C ขึ้นมาถึงขั้น3ไปเลื่อนขั้นขึ้นมาเนี่ยผมก็จะได้ตัวกาชาระดับธรรมดาแล้วก็จะได้ตัว Carnival Dice มาครับ Carnival Dice เนี่ยก็จะเอามาหยอดครับผมหยอดไปแล้วก็คือตรงนี้ครับคุณจะกดเขย่าแล้วลูกเต๋าก็จะสไลด์มาครับนี่คือ Where you are ครับ คุณไปผ่านอะไรก็ได้อันนั้นครับ ผมคิดว่านะพอดีผมยังไม่ผ่านสักอัน แต่คิดว่าผ่านอะไรน่าจะได้อันนั้น ไม่จำเป็นต้องตกตรงอัน ถ้าต้องตกตรงอันไม่น่าจะได้กันสักอันดูแล้ว วันนี้เอาไปแค่นี้ก่อน ถ้ายาวกว่านี้พวกคุณสมองไหลกันแน่ๆเอาเป็นว่าก็สู้ๆกันนะครับทุกคน ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย